พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพการเปิด CUB House Grand Opening เมื่อวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2561 ที่ผ่านมา ภายหลังการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของ Monkey 125 และ Super Cub C125 ในงานมอเตอร์โชว์ 2018 ที่ผ่านมา ผลปรากฏว่ายอดจับจองถล่มทลายเกินความคาดหมายถึง 1,216 คัน นับเป็นปรากฏการณ์ Monkey และ Super Cub ที่เหนือความคาดหมาย แม้ว่าจะมีราคาค่าตัวที่สูงถึง 99,000 บาทกับรุ่น Monkey 125 โดยมีราคาแนะนำอยู่ที่ 94,900 บาท ส่วน Super Cub C125 นั้นเปิดราคา 89,000 บาท ราคาแนะนำนั้นวางไว้ 84,900 บาท แต่ด้วยความโดดเด่นและเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่าง รวมถึงตำนานหรือประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของเจ้าลิงน้อยกว่า 50 ปี และ Super Cub ถึง 60 ปี ทำให้หลายคนต้องแย่งกันจับจองกันอย่างถล่มทลาย เกินกว่าที่ Honda จะคาดหมายไว้ถึง 3 เท่าตัวเลยทีเดียวครับสำหรับโชว์รูม Cub House รูปแบบใหม่นี้เป็นไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากเดิมอย่างมากมาย เป็นพื้นที่เปิดมุมมองไลฟ์สไตล์ผ่านแก่นแท้ของการใช้ชีวิต ที่ให้มาสนุกด้วยวัฒนธรรมการสร้างสรรค์เรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ที่แตกต่างอย่างเจ้า Monkey และ Super Cub โครงสร้างภายในของ Cub House นั้นเป็นแบบ Open Space สไตล์อเมริกัน Loft House มีลักษณะเหมือนโกดังกลางมหานครนิวยอร์กในช่วงทศวรรษที่ 1950 ถึง 1960 เป็นการออกแบบให้ทุกส่วนเปิดโล่งเชื่อมทุกคนเข้าไว้ด้วยกัน ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเพื่อน คุณค่าที่แท้จริงของที่นี่ก็คือ เรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังของรถแต่ละคัน เจ้าของแต่ละคน เมนูแต่ละเมนู มันจึงเป็นความสนุกรูปแบบใหม่ที่มีคุณค่าจากเรื่องราวเหล่านี้ ส่วนเจ้า Monkey 125 สีเหลืองคันนี้ตกแต่งโดย Kitaco เครื่องยนต์ขยายกระบอกสูบใหญ่ขึ้นถึง 185 ซีซี จะร้อนแรงแค่ไหนต้องรอผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ที่จองรุ่นนี้เอาไปขับขี่กันดูก่อนว่าเป็นอย่างไร การเปิด Cub House ในวันนั้นนั้นเป็นการส่งรถมอเตอร์ไซค์ Monkey 125 ล็อตแรกนะครับ โดยที่หลายคนนั้นได้มีการแจ้งความจำนงว่าต้องการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง เช่น ท่อสูตรของโมริวากิ รวมถึงของแต่งจาก 5 แบรนด์ดังก็คือ S2C Biker G-Craft Moriwaki Kitaco ซึ่งแต่ละคนจะมีรสนิยมที่ไม่เหมือนกัน รูปแบบของการจัดงานในวันนั้น ได้มีการเชิญเซเลบริตี้ชื่อดังจากหลากหลายวงการ นักดนตรีนักแต่งเพลงชื่อดังอีกหลายคน มาร่วมงานกันอย่างมากมาย พร้อมรับชมแฟชั่นโชว์จาก Cub House Capsule Collection by Greyhound พิธีการเริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญมิสเตอร์โยอิจิ มิซึทานิ ประธานกรรมการบริหารของ Honda ขึ้นกล่าวเป็นคนแรก ตามมาด้วยคุณพานุอิงควัฒน์ผู้อำนวยการบริหารฝ่ายสร้างสรรค์ของบริษัท Greyhound จำกัด ขึ้นกล่าวเป็นคนที่สองและทำพิธีเปิดร่วมกัน ช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์ของคุณจุฑามาศอินปริงกานันท์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปส่วนงานสื่อสารเครือข่ายผู้จำหน่ายของ Honda ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน CUB House นะคะ ที่เอกมัยซอย 3 เป็นไลฟ์สไตล์มอเตอร์ไซค์แห่งใหม่ล่าสุดของรถจักรยานยนต์ Honda นะคะ ก็เป็นที่แรกและที่เดียวในโลกณขณะนี้นะคะ ก็วันนี้เป็นงาน Grand Opening ที่เราเปิด Full Operation ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะให้บริการให้กับ ตัวจริงที่ชื่นชอบในรถจักรยานยนต์ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตที่อยากจะสนุกกับมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่นะคะ ก็หลังจากที่เราไปเปิดจองที่งานมอเตอร์โชว์มานะคะ ก็ยอดจองถล่มทลาย 1,208 คันนะคะ เลขสวยๆ ก็เริ่มมีการส่งมอบล็อตแรกให้กับลูกค้าที่จองในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงเย็นเราก็มีงาน Grand Opening ก็เป็นงานที่เราเชิญเหล่าเซเลบดาราตัวจริงในวงการนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์สไตล์แฟชั่นต่างๆเนี่ยมาพบปะสังสรรค์แล้วก็ได้ ชื่นชมกับรถจักรยานยนต์แนวใหม่กันด้วยนะคะ ก็ค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนของความสนุกสนานที่ Honda ส่งมอบให้กับ ลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เป็นแนวไลฟ์สไตล์นะคะ ก็สำหรับคนที่สนใจวันหลังก็แวะมาได้นะคะที่ CUB House เอกมัยก็เป็นร้านไลฟ์สไตล์มอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ที่จะส่งมอบความ fun proud me ให้กับลูกค้าด้วยรูปแบบรถจักรยานยนต์แนวใหม่ที่มีความเป็นตำนานมี story นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์อะไหล่แต่งมากมายนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือยังมีเรื่องของอาหาร แล้วก็เรื่องของแฟชั่นจากแบรนด์ Greyhound ที่มาช่วยเติมเต็มความสนุกให้ทุกคนสามารถใช้เวลาที่ร้านนี้ได้นานมากขึ้นค่ะ
สำหรับ Monkey 125 ล็อตแรกนี้นะครับมีหลายคันติดตั้งโช้คอัพหลังของ Hyper Pro โดยได้มีเจ้าหน้าที่นะครับของ Hyper Pro มาช่วยกันในการปรับเซตนะครับให้หลายคนได้ชื่นชอบเป็นการพิเศษ โดยมีการสาธิตวิธีการเปลี่ยนโช้คอัพหลังนะครับว่าทำอย่างไรกันบ้างกับเจ้า Monkey 125 ในคันนี้ ซึ่งเจ้าของรถแต่ละคันนั้นนะครับมีน้ำหนักตัวที่ไม่เท่ากัน ต้องการกระปรับเซตที่ลงตัวนะครับนี่เป็นการปรับให้ดูว่าน้ำหนักตัวขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้โอเคไหมจากการสอบถามราคาคร่าวๆของโช้คอัพตัวนี้ราคาอยู่ที่คู่ละประมาณ 40,000 กว่าบาท และในช่วงนี้มาฟังเจ้าของ Monkey แต่ละคนให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ ผมเฉลิมชนมณีโชตินะครับ วันนี้มารับรถ Monkey 125 รู้สึกมีความยินดีที่ได้มารับรถวันนี้เป็นคนแรกนะครับ ที่สาเหตุที่มาเล่นเนี่ยหรือที่มารับเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเล่นรถ Monkey มานานมากแล้ว 10 กว่าปี เพราะฉะนั้นมันก็มีเสน่ห์เพราะจริงๆ Monkey เนี่ยจะไม่ใช่รถที่มีทะเบียนหรืออะไรอย่างเงี้ยในอดีต แต่วันนี้มีทะเบียนแล้วเพราะฉะนั้นก็ถูกต้องแล้วครับ วันนี้ทำไมถึงต้องมารับรถ Monkey 125 คันนี้ครับผม
ครับผมธัญญาวงศ์นาคครับผู้จัดการทีมโปลิศเทโรครับก็ชอบ Monkey ครับเป็นรถที่มีตำนาน แล้วก็เป็นรถที่น่าเก็บสะสมครับ และอย่างหนึ่งก็คือว่าขับขี่ไปไหนมันน่ารักครับ
สวัสดีครับ ผมธาดาศรีศักดิ์นะครับ อดีตประธานชมรม Gold Wing Club of Thailand Monkey นี่นะครับ เราสามารถมาตกแต่งเองได้ตามใจของเราที่เราปรารถนา จะแต่งตรงนู้นจะแต่งตรงนี้ที่จะเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของเราเอง แสดงตัวตนของเราว่าเราชอบรถแบบไหน ซึ่งเป็นรถที่ดูสวยสะดุดตาดีไซน์เป็นเลิศ นะการขับขี่ก็นุ่มนวลดี นะและสามารถตกแต่งให้ได้ เป็นจุดเด่น ซึ่งทุกคนจะต้องเหลียวมอง นะฮะ แล้วก็ขอเชิญชวน พี่ๆน้องๆทุกคนมาร่วมขับขี่ Monkey กันครับ
และในช่วงนี้เป็นพิธีมอบมอเตอร์ไซค์คันแรกของ Cub House กับเจ้า Monkey 125 ให้กับคุณเฉลิมชนมณีโชติคันที่ 2 เป็นของคุณธัญญะวงนาคสื่อมวลชนชื่อดังนะครับในแวดวงกีฬารู้จักเป็นอย่างดี คันที่ 3 เป็นของคุณธาดาศรีศักดิ์นะครับก็เป็นผู้ขับขี่บิ๊กไบค์มากมายหลายรุ่นรวมถึง Honda Gold Wing 1,800 cc โดยได้มีการติดตั้งชุดแต่งของไบเกอร์โดยได้มีการนำกล้วยหอมนะครับมาเป็น prop ในการถ่ายภาพในครั้งนี้อย่างโดดเด่นและคนนี้ครับเจ้าของโชว์รูม Honda Big Wing พระราม 5 ก็มาจับจองคันที่ 5 นะครับของเจ้า Monkey 125 ในการรับมอบในครั้งนี้ที่โบกไม้โบกมือนี้ก็เป็นการโชว์เห็นครับว่าเป็นโชว์รูม Big Wing พระราม 5 นั่นเอง และในช่วงค่ำคืนก็เป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ของเหล่าเซเลบชื่อดังไม่ว่าจะเป็นคุณกฤษดาสุโกศลน้อยวงพลูกมลสุโกศลนะครับรวมถึงนักดนตรีชื่อดังอีกหลายคน รวมถึงทิติมหาโยธาลักษณ์เบญจมินวานีดนัยจารุจินดาและอีกมากมายหลายคนนี่ก็คือการเปิด Cub House แห่งแรกของโลกและแห่งแรกของเมืองไทยในวันนั้นครับ